โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราจะมารีวิวจี้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับนั่นก็คือลูกแก้วหิมะกักขังซากุระตัวนี้นะครับหรือพูดง่ายๆมันก็คือแปนขังคุกนะครับสำหรับ skill เนี่ยก็มีแปนนะครับสร้าง3หลัง 50% มาแซงผลเพิ่ม 15นะครับแล้วก็มีป้องกันย้ายหรือจับเนี่ย2ครั้ง 80% นะแล้วก็มีขังคุกในแถว 40% นะครับอันนี้คือเวอร์ชันธรรมดานะเพชรเราไม่พอทำ dark นะถามว่าจี้เนี่ยมันดีไหมนะครับส่วนตัวผมก็ว่า skill มันดีนะครับถ้าเล่นกับจี้ combo ของมันเนี่ยอย่างเช่นจี้ที่มาด้วยกันนะครับก็คือหมวกเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากๆเลยนะครับแต่วันนี้เพชรเราไม่พอไว้มาเลยหลังผมค่อยจัดแล้วกันนะครับที่จริงเสียดายมากเลยอยากจะปิดมาเล่นด้วยกันนะครับเพราะว่าจี้มัน combo กันได้ดีนะครับก็เสียดายนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเลยหลังเราค่อยทำนะครับแต่ถามว่าถ้าไม่เล่นคู่กับจี้ใหม่ที่มาถามว่ามันเล่นได้ไหมนะครับมันก็เล่นได้อยู่นะครับแต่แอบลำบากนะครับเพราะว่าเอาไปจัดเซตโดยที่ไม่มีหมวกเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันจัดเซตค่อนข้างลำบากนะเพราะว่า skill ป้องกันย้ายของมันเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะไปทับกับ skill ป้องกันบังคับย้ายของหมวกนะครับก็อาจจะทำให้จัดเซตยากนะครับถ้าเกิดปิดมาแค่แปนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเอามาเล่นกับหมวก biker กระต่ายให้ดูนะเพราะว่าอันนี้ไม่มีกันย้ายนะมีโล่กับเนรเทศนะครับพอดีเลยนะเซตที่เราเอาไปเล่นวันนี้ก็เล่นกับโดยอนแล้วกันนะครับที่จริงอะแปนมันไม่ได้เหมาะกับโดยอนหรอกนะผมเอามารีวิวให้ดู skill ของแปนเฉยๆนะโดยอนเนี่ยของผมมันเป็น EVO แล้วก็ไม่มีคอร์สนะครับก็เลยอาจจะได้ใช้แปนอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เอาไปเล่นกับโดยอนดูนะครับเซตที่เราจัดเป็นเซตนี้เลยนะครับเป็นเซตที่ พอเล่นได้นะครับผมใส่ skill โล่มาทับกันนะเพราะว่าใน ID มันมีจี้ให้ใช้แค่นี้นะครับก็ลองดูไหนเราลองจัดเซตประมาณนี้ดูว่าชนะใครได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะกับแป้นขังของเรานะครับโดยอนปกติผมเล่นดูดเชิญนะครับพอใส่ขังมาเนี่ยผมตัดดูดออกนะและใส่ขังสไลด์เชิญมาแทนนะครับก็หวังว่าจะ combo กันได้ดีนะครับ เดี๋ยวโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมาเราก็เจอเป็นเดทละกันนะครับโอ้โหเดทเอาว่าม่วงทั้งเซตนะครับตัดภาพมาที่เราเหลืองทั้งเซตนะครับยกเว้นอันนี้นะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราไหวกับเดทไหมนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกใช้ลูกเต๋าเลย
ได้เล่นเป็นคนแรกซะด้วย อย่างนี้เราชาร์จโล่ให้เต็มเลยนะครับ2
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
เก็บมาก่อนนะครับวางไว้นี่
ตาฉันแล้ว
ก่อนลอยฟ้าแล้วไม่ออกนะอย่าเพิ่งใช้แปนนะเพราะว่าเดี๋ยวเขามาตายบ้านเรานะครับโอเค
10 ตกพื้นที่
ทอย 2ออก10นะครับดีมาก โหใช้อะไรได้บ้างวะเนี่ย
ที่หลังแล้วกัน
ตรงนี้แล้วกันนะครับ มาเดท
12
เซตน่าสนใจนะแต่ว่าผีเสื้อนี่
ที่พิเศษ
มันจะ combo กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมเคยลองเล่นเดทผีเสื้อดูนะ ไม่เท่าไหร่นะครับ
มาร์ค
เขาใส่เราเลยวะเฮ้ยโอ้แต่พื้นไฟเขาไม่ออกนะ ขังคุกเขาออกแล้ว
แลนด์มาร์ค
ขังคุกเขา4 5นะเดี๋ยวมาดูกันว่า45กับ40อันไหนออกดีนะครับ ก็ต้อง45อยู่แล้วป่ะนะครับของเรา40เวอร์ชันธรรมดานะครับ
5
5ถอยหลังไปแล้ว โอเคป้องกันขโมย bubble ออกดีจังวะ โอ้โหโดยอนโอ้โหผมกะจะตายนะไม่ตายเฉยเลย โอ้ยเขาโดนในประเทศเราทิ้งไปทีหนึ่งโอ้โหป้องกันขโมย bubble ออกรัวๆนะครับ เกินเบอร์โอเคตายได้แล้วดอกนี้นะครับ มา
ไม่นะ
เดี๋ยวเราไปเล่นในแถวเขานะครับ
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
12ไปแม่นๆสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แปลนขัง นะ ลองดู
ตกพื้นที่พิเศษ
overcharge อ้าวได้ discharge มาแบบนี้สวยๆเลยดีครับ มาดูแปลนของเรานะครับเรียบร้อยขังเรียบร้อยนะครับ ขังหรือเปล่าไม่รู้ขังหรือสาบแถวก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ดูไม่ออก ย้ายไป โอ้โห
แลนด์มาร์ค
โอ้โหเขาซ้ำเราทีป้องกันขโมย bubble เราออกรัวๆนะครับดีมาก
ยอดตา
บ้านถูกนะครับอ่ะไม่เป็นไรเรา discharge เข้าไปแล้วนะครับ12ไป
12
ลงพื้นที่พิเศษครับปกติผมจะเล่นสายดูดเชิญใช่ป่ะแต่นี้เหมือนจะเล่นไม่ได้เพราะเราเอาขังมานะลงตรงนี้ไป
พื้นที่พิเศษ
ทอร์นาโดย้ายกลับมา ย้ายมาก่อนนะครับขังฟองสวยเราไม่ได้เอาตัดการ์ดมานะครับออฟไม่มีนะจนมากเซตนี้ชนะสักคนได้ก็บุญแล้วนะครับพูดแค่นี้แหละ ย้ายกลับมานะครับ โอเค เพิกเฉยเรียบร้อยนะครับต่อให้มียกเว้นก็ไม่ออกนะบัตรเชิญ โดนเพิกเฉยนะครับเรียบร้อยนะโอเคก็ประมาณนี้ก็พอเล่นได้อยู่นะครับโดยอนใช้แปนนะ
นักลง
แต่ถ้าคอร์สอ่ะเป็นโดยอนคอร์สไม่ต้องใช้แปนนะมันเปลืองช่องนะแต่ผมมันเป็น EVO ไงนะครับแบบสายคนจนน่ะนะมันก็เล่นได้แค่นี้แหละไปต่อเลยนะครับเจอเป็นหมิงหมิงนะครับมา EVO กับ EVO มันถึงจะเล่นกันสนุกนะครับมา
มาดูกันว่าใคร
เขาก็ไม่มีคอร์สเหมือนกันหมิงหมิงก็เป็นตัวที่พึ่งคอร์สเหมือนกันนะครับน่าจะใส่กันได้นะกับเรานะครับ อุ้ยเขาเอาดูดไอ้นี่มาด้วยว่ะนะครับ น่ากลัวอยู่นะ ขอคนแรกสวย
เริ่มเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เขาไม่น่าจะเลี้ยงเราได้เราเลี้ยงเบิ้ลไว้ดีกว่านะครับ ผมเลี้ยงเบิ้ลไว้เลยโอ้โหเลี้ยงเบิ้ลไม่ได้ก่อลอยฟ้าไม่ออกนะครับก่อลอยฟ้าโลซูเปอร์เรา แย่จัดเลย
ตาฉันแล้ว
โอ้โหก่อลอยฟ้า โอ้ยลิ้นพันเลยครับก่อลอยฟ้า80ไม่ออก2รอบเป็นไงตึงปะล่ะ โอ้โหไม่ได้หัวใจด้วย
เสี่ยงดวง
โอ้โหตายดีครับแบบนี้ กดคู่ขี้เบิ้ล2ก็ไม่ได้นะคนมันจะตายอ่ะนะ
12
ไม่รอดแน่เลยวะ
ที่พิเศษ
ทอย2ออก4ไม่เบิ้ลนะโอ้โหมายืนใกล้ชิดเราด้วยนะ และไฟเขาออกอย่างดีครับกี่เปอร์เซ็นต์วะดูดิ70นะครับ
7
เรียบร้อยแต่เขาทอยไม่เบิ้ลนะ โดนไปก่อนโล่หนึ่ง
ที่พิเศษ
โดยอนอย่าตายกัดฟันไว้ก่อน โอ้โหโดนทำลายเงินเรียบร้อยแล้ว แต่เดิมก็จนอยู่แล้วนะโอ้โหไม่กันเลยรอบนี้
ใช้การ์ดป้องกันไหม
นี่ถ้ามีเงินเมื่อกี้นี่รอดนะเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้เป็นหุ่นครับเรียบร้อยตาย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดโดนดูด ติดกุหลาบนะครับไม่มีอะไรออกเลยตานี้นะครับก็ไม่เอาแล้วกัน ไปยอมนะครับ
ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างนะตานี้นะครับเริ่มใหม่ดีกว่าแบบนี้โอ้โหเล่นไปก็ยังไงก็แพ้นะครับ เจอเดทอีกแล้วนะครับเขาจะมาแก้มือเรานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราไหวกับเขาไหมนะรอบนี้
เล่นก่อน
นะครับ
เย้
เราได้คนแรกสวยเลยนะครับ
ทอยลูกเต๋าเลย
เดทส่วนมากเนี่ยมันมักจะพังมือฆ่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นผมเล่นเลยดีกว่า ตาที่เราเจอหมิงหมิงเมื่อกี้เนี่ยคือ เราพลาดนะครับ เราพลาดก่อนลอยฟ้าไม่ออกไงรอบเนี่ยผมว่าสบายๆนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาฟื้นฟูมา แล้วก็ลงบ้านแพงที่สุดนะครับอันนี้ผมจะสร้างสามหลังไว้นะ โอเคแปลนเราไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเดทเขาเล่นเราแล้วนะ
เสี่ยงดวง
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายผมเอา buff นะครับเพราะว่า buff มันจะหมดอายุแล้วนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
มันตั้งแต่ season ก่อนแล้วผมก็เลยเปิดใช้เลยนะครับ
ไม่นะ
มาแล้วก็มารอเก็บเขานะครับเราเลี้ยงเบิ้ลไว้อยู่นะ
ที่พิเศษ 12 ตก
เดี๋ยวมาดูว่า
พิเศษ
เราจะเล่น step ไหนนะครับรอดูเขาจะยืนลายไหนนะ ไอ้แปนเนี่ยถ้าไม่ปิดมาเล่นกับหมวกเกาะลอยฟ้าผมว่ามันจัดเซตยากนะครับ จากที่ผมลองปิดมาดูอะผมรู้สึกแบบ เล่นกับหมวกเกาะลอยฟ้าเหมาะสุดแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะนะครับ
นะ
เขาเล่นไหน
ตาฉันแล้ว
โอเคเขายืนอยู่พื้นที่พิเศษนะพื้นที่ทอร์นาโดเราไม่ถึงนะเพราะฉะนั้น4อ้าว4ออก2โอ้ชิบหาย สวย ทอร์นาโดไปก่อนหนึ่งที โอ้ขังไม่ออกนะครับ แต่ย้ายซากุระเราออกไง มานี่ก่อน
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ดิชาร์จ ขัง โอเคไม่ออกนะครับไม่เป็นไร โอ้โห ก่อลอยฟ้าเราเอาอีกแล้วนะครับ2ดีนะมันยังแม่นอยู่นะครับสาบแม่
เสี่ยงดวง
บัตรเชิญเราไม่ออกนะครับสาบเขาไม่ได้ แปน
ฉันแล้ว
โอ้ยแปนเพิ่มอีกแล้วนะครับ5โอเค ได้อยู่นะครับ สาบ สวยโอ้โหสาบได้แล้วนะครับ แต่
ตกพื้นที่
ความจังไรของเราก็คือ เอาไหนดีวะ คือที่จริงอยากดิชาร์จนะแต่แบบอยากฆ่าเขาให้ตายนะครับอ่ะ โอ้โห บัตรเชิญสไลด์ไม่ออกไม่มีอะไรออกเลย โอ้ย
2
เฮ้ยโดนนะเนี่ย เพิกเฉยออกนะครับ จรวดทิ้งระเบิดเขาไม่สามารถที่จะ ป้องกันค่าบันทางเราได้นะ
Double
โอ้ซวยจัดเลยครับตานี้น่าจะตายนะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ใช้การป้องกันการป้องกัน
อ่ะยังได้อยู่นะครับ เนี่ยเราไม่มีออฟตัดการ์ดมาด้วยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค 7
มาเหยียบซ้ำนะตายดิโอเคป้อง
พิเศษ
กันเรายังป้องกันอยู่นะ โอ้โหขโมยเงินจากเดิมก็จนอยู่แล้วพี่จะเอาเงินผมหมดเลยเหรอ โอ้โหนะครับแต่ผมว่าผม โอ้โหเขาเด้งไปข้างๆนะเนี่ย
เมืองถูก
โอ้ยโดนเหยียบซ้ำเฮ้ยแต่ป้องกันเราออกว่ะ
แล้ว
มาได้สวนนับได้สวนได้สวน12ได้สวนอยู่นะครับไปเลยลากยาวนับสาบไปหนึ่งที
เสี่ยง
สไลด์ทอร์นาโด
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
กลับมานี่ มานี่นะครับมานี่คูณเมือง คูณเมืองไม่ออก โอ้โห แม่ง ใจดำจัดอะ
เสี่ยงดวง
คือผมมาหาไอเทมใช้ดีกว่านะครับ
พื้นที่พิเศษ
ย้ายเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ ขโมยดีครับเงินเขาเยอะนะ แล้วก็โดดมานี่นะครับ บัตรเชิญมา
ตาฉันแล้ว
ยังไม่มาไม่เป็นไร 2ไป1ที
Double
ที่จริงน่าจะสาดหุ่นกระบอกไอ้หุ่นไร้กาเข้าไปนะ
2
ไอ้ผมก็ไม่รอบคอบนะมาจังหวะนี้เขาโดนย้ายนะครับ มานี่ โดนย้ายมาโอ้ยเพิกเฉยไม่ออก ชิบหายแล้ว สไลด์ไปข้างหลังได้อยู่นะครับ มาเลยโอ้โหบ้านแทงผมโดนปาระเบิดไปแล้ว โอ้เชิด อะไรตรงนี้ไม่แพงด้วยนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
3โอ้โหออก4ชิบหายเอ้ยตายนะ
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
โอ้โห ลำบากเลยอะ ลำบากจริงนะครับ
Double 12
ป้องกันโอเคป้องกันเรายังอึดอยู่นะ
ใช้การป้องกันนะ
1B
การป้องกัน
เรายังไม่เห็นอานุภาพของขังคุกเราเลยนะครับยังไม่เห็นเขาถูกขังใช่ไหมเห็นแต่เป็นหุ่นนะครับ
Double 12
แล้วก็ บ้านค่อนข้างถูกนะครับ นี่ขนาดเอาล็อกเมืองคูณมาแล้วนะตานี้ก็แพ้ไปนะครับโอ้โหไปอีกตาหนึ่งแล้วกัน
เกือบชนะแล้วเชียว
มาตานี้ก็ปิดท้ายนะครับเจอเป็น Evo Elin นะ โอเคเซตก็
กัน จะได้เล่นก่อนได้เล่น
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ค่อยดีนะ เซตอะไรก็ไม่รู้นะออฟไม่มีตัดการ์ด ถ้ามีตัดการ์ดจะสวยอยู่นะ อันนี้ผมมารีวิวจี้ให้ดูเฉยๆนะว่าแบบหลักการใช้มันเป็นยังไงนะเวอร์ชันธรรมดานะขังคุกก็ไม่ค่อยออกนะครับ40นะแต่แปลนหรืออะไรเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับ
3
คือเปอร์เซ็นต์ดีอยู่นะเวอร์ชันธรรมดานะครับเนี่ยแปลน50เพิ่ม15นะครับแล้วก็ป้องกันย้าย80ถือว่าดีนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอเวอร์ชัน dark มันเหมือนมันจะเพิ่มแค่ขังคุก45ป่ะ มันถือว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แย่นะเวอร์ชันธรรมดานะถือว่าเล่นได้เลยแหละ ถ้าใครไม่มีงบก็ปิดเวอร์ชันธรรมดามาเล่นก่อนก็ได้นะครับ
12
และไปทำ dark ไอหมวกเกาะลอยฟ้าดีกว่านะมาเดี๋ยววันนี้เรามาใช้อานุภาพแปลนเราดีกว่านะครับ แปลน สวยขัง เหมือนเขาจะโอ้ เขาโดนขังหรือโดนอะไรวะทำไมโดนเขาหายนะครับ2
Double 2
ย้ายกลับมา เรียบร้อยเป็นหุ่น สไลด์มาเนี่ย1ทีนะครับสร้างเรียกเขามาแล้วจะบัตรเชิญต่ออีก1ที
ยอด
ไม่แพงนะครับ กู้เงินนะครับแล้วเราก็3ออก5ไม่เป็นไรโดดได้ทีหนึ่งอยู่ โอ้ยเขาไม่มีเนรเทศด้วยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
โดดลงนี่ บ้านมืดแต่เชิญเขามาก็ไม่ได้อะไรนะครับปล่อยเขาไว้ โดนย้ายทอร์นาโดมานะครับเรียบร้อยไหม
เจ๋ง
มีการ์ดนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่มีตัดการ์ดโอ้โห step ไหนวะเนี่ย วางแมงกะพรุนดักหน้าตัวเองเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคแปนเขาไม่ออกนะครับแล้วก็ เล่นเขาเลยละกัน
12
บ้านมืดนะครับ
เจ๋งอะ
เล่นยังไงเขาก็ไม่ตายนะ สไลด์มาเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เชิญมา ยังเหลือกันย้าย2
Double 2
ย้ายทอร์นาโด เขาเป็นหุ่นหรือยังวะ สไลด์มาเนี่ยโอเคเป็นหุ่นแล้วนะครับขังไม่ค่อยออกนะครับ
ยอด
จากที่เล่นดูอะขังค่อนข้างออกยากนะมัน 40%
ฉันคือสุดยอด
นะถ้าเวอร์ชัน dark ก็ 45 นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะโดยรวมแปนไอ้นี่ก็ถ้ามาเล่นกับโดยอนร่าง EVO มันก็พอเล่นได้อยู่นะครับมันก็เป็นอะไรที่ช่วยให้โดยอนเล่นง่ายนะเพราะว่ามันไม่มีคอร์สเนี่ยมันไม่รู้จะโจมตีเขายังไงใช่ไหมแต่ใส่ไปก็ได้ไม่ใส่ไปก็ได้นะครับใครมองว่าเปลืองช่องก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วแหละนะแต่ถามว่าใส่ไปเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแปนนี้ถามว่าเล่นกับตัวอะไรได้บ้างหลักๆผมว่ามองว่าไอ้เป็นหุ่นใน2ตัวเนี่ยนะครับได้หมดเลยนะแล้วก็ฮอลัสนะครับฮอลัสก็น่าจะดีเลยแหละนะครับเผื่อใครไม่คอร์สอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเอาแปนในนี้ไปใส่ได้นะตัวอะไรอีกวะ นะครับไอ้นี่เหมาะไหมไอ้นี่มีเกาะลอยฟ้าอยู่แล้วนะครับถ้าใส่กับ หมวกไอ้นั่นน่ะหมวกเกาะลอยฟ้าก็จะไม่เหมาะนะครับก็ลองจัดเซตกันดูดีๆนะเผื่อจะได้อยู่นะ โอเคที่เหลือก็ไม่รู้จะไปเล่นกับอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันหลักๆก็ไอ้3ตัวนี้แหละนะครับที่ผมมองว่าแปลนนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ เล่นกับ เอาไป combo กับหมวกเกาะลอยฟ้าเนี่ยเหมาะเลยนะครับเวลาจะทำจี้แปนเนี่ยผมมองว่าจี้เนี่ย combo โหดนะครับน่าจะปิดไปด้วยกันนะช่วยในการจัดเซตได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าจะปิดไปเดี่ยวๆแบบนี้ผมบอกว่าเล่นได้ค่อนข้างลำบากนะครับเนี่ยอย่างวันนี้ผมจัดเซตใช่ไหม มันก็ค่อนข้างลำบากนะเพราะ skill บังคับย้ายมันไปติดกับหมวกอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาหมวกที่มันแบบไม่ทับเพื่อที่จะใช้ skill สูงสุดของมันนะครับและพอใส่นี้มาเกาะลอยฟ้าเราเสือกเป็นเกาะลอยฟ้าโล่อีกนะมันก็ ไปทับกับไอโล่นี่อีกนะก็เหมือนได้ใช้แค่หมวกกับเดลเทศอะไรประมาณเนี้ยนะครับสำหรับผมมันก็เป็นจี้ที่จัดเซตยากนะแต่ถ้าได้หมวกเกาะลอยฟ้ามาจัดเซตง่ายเลยนะครับลงตัวนะครับค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมไปจัดกันนะก่อนหมดเว้นนะครับหมดเว้นวันที่ 11นะครับก็แนะนำปิดตั้งแต่วันที่ 10 เลยนะครับเพื่อเป็นการปลอดภัยที่สุดนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย